อันนี้ ผมจะล้างแบบบางๆก่อนกลัวเหมือนกันนะครับ แต่คงไม่ได้ลงไม้ลงมือบางคนบอกให้จุ่มทั้งอันนะจุ่มทั้งอันบางทีเดี๋ยวเดี๋ยว คือเหรียญเนี่ยเขาจังหวะโอ้โหดูเขาไม่โฟกัสเลย กระดำกระด่างเห็นไหมดูผิวพรรณเหมือนกระดำกระด่างเดี๋ยวเรา มีไหม ลูกพี่มีไหมลูกพี่ ไม่มีคลิปเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวลอง มีป่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ คือผมจะเอาเหรียญเนี้ยค่อยๆใช้น้ำยาล้างเงินผสมผสมเนี่ยฮะผสมน้ำ แล้วค่อยๆล้างดูว่า จะ ดีขึ้นไหมนะอันนี้คือจริงๆอยากจะทำนานละแล้วก็ลืมนะครับโอ้โห ดูดูแม่งเอาเหรียญที่มีสนิมขนาด <laughs> นี่มึงนี่มึงเอาคลิปมาจากไหนเนี่ย โอ้โหดูสนิม โอ้โหกูไม่กล้าคล้องเหรียญเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับอย่างนี้นะครับแล้วลองจุ่มอย่างนี้ จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครล้างนะ แต่ตัวผมเองเนี่ยที่ล้างเพราะว่า เหรียญเนี้ยเขากระดำกระด่างจริงๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่า จะออกไหมเนี่ย ใส่น้ำยาอีกรอบหนึ่งนะครับ คือคือเหรียญหลวงพ่ออีเนี่ยอันเนี้ย เหมือนเหมือนดำอ่ะพอท่านดำปุ๊บเราไม่เห็นรายละเอียดของความคมเลย นะครับ น่าจะชัดขึ้นหน่อยนะ หรือเราคิดเองวะเนี่ย ชัดขึ้นไหมเนี่ย ชัดขึ้นไหมหรือผมคิดไปเอง <laughs> เอาใหม่เดี๋ยวเพิ่มน้ำยาล้างเงินอีกหน่อยนึง เฮ้ยน่าจะดีขึ้นนะ ผมว่าน่าจะชัดขึ้นนะหรือผมคิดเองนะเพื่อนๆ คลิปน่าจะเก่ากว่าพระนะเนี่ย <laughs> เออว่ะคลิปนี้ประมาณสักดูเดี๋ยวคลิปสนิมขึ้นขนาดนี้เฮ้ยแต่ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะ หรือผมคิดเอง นี่แต่วันนี้ต้องผสมนะ ไปจุ่มอย่างเดียวเลยไม่ได้นะแล้วผมลองดูก่อน แต่ผมรู้สึกว่าผมว่าน่าจะสว่างขึ้นนะคือเหรียญเนี่ยเขามืด ลองดูที เออผมว่าดีขึ้นนะดีขึ้นไหมหรือผมคิดเองเนี่ยเนี่ยดีขึ้นนะ ชัดขึ้นโอเค เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยล้านหนึ่งกูอาจจะได้กำไรสัก ไม่ไม่อยากบอกตัวเลขเดี๋ยวร้องไห้นะครับ เฮ้ยดีขึ้นว่ะดีขึ้นจริงๆด้วย ดีขึ้นนะ ยังยังมีคราบความเก่าอยู่คืออย่าไปล้างทั้งเหรียญนะเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย ด้านหลัง ด้านหลังหน่อยด้านหลังหน่อยด้านหลังไม่ต้องล้างเยอะ คือไม่แนะนำให้ใครลอกเลียนแบบนะ เดี๋ยวเพราะว่าผมปกติเนี่ยผมจะไม่ล้างเลยนะ แต่นี่เห็นว่าแบบ อันนี้อันนี้ต้องล้างจริงๆเพราะมองไม่เห็น มองไม่เห็นพระ ไม่แนะนำนะผมบอกเลยว่าทุกอันผมจะบอกเพื่อนๆว่าอย่าล้างนะครับแต่วันนี้ผมลงไม้ลงมือล้างเองเลยนะครับ เฮ้ยแต่สว่างขึ้นไว้เอางี้เว้ย เอาแล้วเว้ยเริ่มเห็นออร่าแม่ อ่ะน้ำน้ำเริ่มไปใกล้เนี่ยแล้วก็น้ำเปล่าเลย ปึ๊บโอ้โหแต่คลิปนี้ใช้ได้เลยเจแม่งมึงไปขุดมาจากไหนวะเนี่ย อ่ะเก็บอันนี้หน่อยเก็บน้ำยาล้างเงินหน่อย พอแล้วครับไม่ทำเยอะครับ โอ้โหแล้วเว้ย กลายเป็น กลายเป็นสวยแล้วเว้ย โอ้โหสนิมคลิปมึงนี่ใช้ได้เลยเจ <laughs> โอเคอ่ะเก็บขึ้นก่อน นี่จืดปิดเครื่องเลยนะ โอ้โหโอ้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย โอ้โหดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมแปดสิบเท่าเลยเห็นไหม โอ้โห เมื่อกี้นี้ โอ้โหแล้วผมแม่งไม่ได้ถ่ายรูปตอนก่อนล้างด้วยนะ ไม่ห่าไม่งั้นไม่งั้นคงเห็นความแตกต่างเลยนะ ขอบข้างไม่เอาครับพอแล้วขอบข้าง <laughs> คือปกติผมเป็นคนไม่ชอบล้างพระนะ ดูเนี่ยโอ้ดีชัดเลยนะ แต่อันเนี้ยคือจังหวะว่าเขาเนี่ยไปใส่ไปห้อยแล้วก็ดำพอดำเสร็จปุ๊บเขาก็ทิ้งไว้นาน นานหลายสิบปีเพราะพระเขาเล่นพลาสติกเก่ามานะครับแล้วผมเห็นก็กระดำกระด่างกระดำกระด่างก็เช่าเข้ามานะครับ แต่นี้น่าจะดีขึ้นนะลองดู โอ้โหชัดเลยว่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวซูมเยอะไปซูมเยอะไป โอ้โหแจ่มเว้ยแจ่มเลยอันนี้ดีเลย เมื่อกี้นี้เพื่อนๆนี่แทบมองไม่เห็นเลยนะ โคตรมัวเลย โอ้โห โอ้โหนี่ชัดเลยนะแต่ละอย่าล้างเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าตามซอกตามในปล่อยเลยนะ อย่าไปล้างเละเทะเลยนะไม่งั้นเละเทะเนี่ยโอ้โหดูตัวหนังสือชัดขึ้นเลยอ่ะ โอ้โห เอาละเอาไว้ใช้ละทีนี้เดี๋ยวเอาไว้ นะครับเดี๋ยวเอาไว้เก็บไว้เพราะว่าผมเป็นคนนับจริงๆผมมีเหรียญเงินอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ผมเก็บไว้นานแล้วซื้อมาหกแสนนะครับแต่ดีกว่านี้นะ ซื้อไว้หกโอ้ไม่ใช่หกปีไว้แปดปีแล้วเช่ามาหกแสนดีกว่านี้นะ เก็บไว้จนผมลืมเลยฮะแล้วก็ผมบอกเจ้าของว่าเนี่ยผมเช่าล้านหนึ่งนะแล้วผมก็ เออเก็บไว้นะครับแล้วก็คิดไปคิดมา ลืมไว้วันนี้มาไลฟ์สดก็เลยเอามาล้างเลยดีกว่า อ่า ทำคลิปได้เลยครับ สว่างมีน้ำมีนวล <laughs> ดีกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ โอ้เฉพาะเหรียญนี้นะต้องบอกว่าอย่าล้างซีซัวนะ โอ้ เช่ามาล้านหนึ่งเกือบเกือบแล้วมึง นะล้างซีซัวเละเลยอันนี้ดูดีเลยไหม เออดูดีเลย ซับให้แห้งครับแล้วทาออยโอ้โห ไม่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 เป็นไรครับไม่ต้องขนาดนั้นนะเดี๋ยวก็แห้งครับ แหม โอ้โหเยี่ยมยอดเลยนะครับเฉพาะ <laughs> โอ้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะเดิมเหมือนตอนแรกมันเละเลย ทำคลิปได้เลยครับล้างพระโชว์ <laughs> เดี๋ยวคนเอาไปล้างเลียนแบบไม่ใช่พูดตรงๆนะ ผมเนี่ยพูดเสมอทุกคลิปเลยเฮ้ยอย่าล้างนะเว้ยอย่าล้างนะเว้ย นะครับแล้วจะไปล้างเองแต่ที่อันนี้คือ ไม่ล้างไม่ได้อ่ะอันนี้เฉพาะเหรียญนี้นะ ดีกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมเหรียญก็เป็นรอยขูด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 เขาใช้มาเนี่ยหลังยันเพาะใหญ่ มีออร่าเลยครับโอเค โอ้โห ใครมีนะสวยๆเอาว่าถ้าสวยๆนะ ผมเช่าเหรียญละสามล้านห้านะ สวยๆเนี่ยเขาเรียกว่าสั่งประคตเอวนะครับ รัดประคตตรงนี้ นะครับตรงนี้เขาเรียกรัดประคตนะครับรัดประคตจะไม่สึกอันนี้สึกหมดแล้วจะมีเส้นสายรายละเอียดชัดเจนเลยถ้ารัดประคตสวยๆนะ สังติชัดๆจมูกโด่งๆนะเหรียญละสามล้าน สามล้านห้าผมเอานะ แต่ต้องผิวเดิมๆนะ ผิวเดิมๆแบบไม่ล้างอะไรเงี้ยสวยๆนะ จมูกดีๆนะครับต้องไม่ผ่านการใช้เลยเอาง่ายๆนะแต่ถ้าผ่านการใช้ปุ๊บราคาก็จะไม่แพงนะครับนี่อย่างเงี้ย โอ้โหแต่นี้แม่งล้างดีเกินคาดเว้ย แบบนี้เลย แบบนี้เลยโหเมื่อกี้นี้ดูกระดำกระด่างนะ อันนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย แบบนี้เลย เหรียญรุ่นนี้นะครับมีเนื้อทองคำนะ ใครมีเนื้อทองคำมาขายผมได้นะถ้าสวยๆเหรียญละแปดล้านนะผมรับเช่านะรุ่นนี้มีเนื้อทองคำนะมีเนื้อนาคทองคำเงินทองแดงนะครับมีทุกเนื้อเลยครบทุกเนื้อเลยนะครับ ใครมีนะส่งขายผมได้ถ้าสวยๆเหรียญละแปดล้านผมเอานะถ้าเป็นทองคำนะถ้าเป็นเนื้อนาคเหรียญละห้าล้านนะถ้าเป็นเนื้อเงินเหรียญละสามล้านห้าทองแดงเหรียญละล้านกว่านะ แต่ต้องสวยนะแต่ถ้าไม่สวยถูกนะ หลวงพ่ออีนี่จะแปลกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่สวยถูกนะ อ่า แบบนี้เลยนะครับนี่ เหรียญนี่มีด้านหลังมีทั้งหมดสามยันนะ ยันเนี่ยมีเทาะใหญ่อันนี้คือเทาะใหญ่ เทาะใหญ่เทาะกลางเทาะเล็กนะครับมีทั้งหมดสามบล็อกนะครับแล้วก็ขอบข้างต้องเป็นเหรียญข้างกระบอกเท่านั้นนะครับขอบเหรียญเนี่ยต้องขอบเหรียญด้านในเนี่ยเส้นด้านในต้องชัด ตัวหนังสือนี่ต้องเป็นแท่งแบบนี้เพื่อนๆดูนะ สึกขนาดนี้เห็นไหมเพื่อนๆดูสันนะ เห็นไหมตามสันตามซอกนี่ต้องชัดแบบนี้เลย โอ้โห เนี่ยเส้นซุ้มด้านในมาขอบด้านในเพื่อนๆดูขอบนี้นะ ขอบเส้นรอบด้านด้านในเนี่ย จะต้องคมๆนะขอบด้านใน ตัวหนังสือต้องชัดนะ นะครับฐานบัวฐานตรงนี้ครับบัวต้องชัดอ่ะดูอีกที ทองคำเคยเห็นมันผ่านตาเยอะไหมครับพี่ทองคำเคยเห็นแค่หนึ่งเหรียญเลยนะ นะครับผมเคยขอซื้อเจ้าของเขาเขาส่งมาหาผมเสร็จปุ๊บพอผมถามราคาเท่านั้นแหละขอบคุณมากคุณบอยรู้แล้วว่าของผมแท้อ้าวถามทำไมพี่มีคนดูของผมเก๊หมดเลยแต่ถ้าคุณบอยถามราคาแล้วแปลว่าแท้ แล้วถามว่าขายไหมไม่ขายโอเคขอบคุณมาก <laughs> สุดท้ายนะครับเป็นที่รองรับอารมณ์นะครับภาษาบ้านๆคือกลายเป็นรองรับรองรับอารมณ์นะครับ คุณโจ้จริงจังนะครับ คุณกลายเป็นเซียนหุ้นณบัดนี้ไปแล้วนะครับ คุณโจ้จริงจังนะครับเมื่อก่อนเขานะครับ ไม่ได้สนใจเรื่องหุ้นเข้ามาบ้านผมนะคุณโจ้จริงจังเนี่ยมาบ้านผมเขาบอกอาจารย์ทำอะไรอ่ะ เล่นหุ้นอะไรเนี่ยผมไม่อะไรไม่เข้าใจเลยบอกเออมึงมึงไม่ต้องเข้าใจหรอกนะครับแต่ผมก็บอกว่าให้มึงต้องศึกษา เล่นหุ้นเนี่ยมันก็เป็นอนาคตของมึงได้อย่างหนึ่งถ้ามึงเข้าใจมันนะ ถ้ามึงเข้าใจเหมือนเหมือนเหมือนก่อนกูตอนก่อนที่กูจะเล่นน่ะกูก็ไม่เข้าใจมันหรอก เหี้ยกูว่าเจ๊งชิบหายครับไม่อยากเล่นกลัวเจ๊งนะครับแต่พอเล่นไปแล้วมันก็เจ๊งจริง <laughs> พอเล่นไปแล้วก็เจ๊งจริงนะครับพอสุดท้ายก็เลยตั้งใจที่จะเล่นนะ